สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี FC ทุกท่านนะครับโล้นนะครับ ออกมาประกาศแล้วนะครับ ทุกท่าน เอาข่าวดีนะครับทุกท่าน ข่าวดีนะข่าวดีพวกเราครับ ตอนนี้โล้นนะครับ ได้ออกมาประกาศแล้วทุกท่านนะครับ ออกมาประกาศแล้วอย่างเป็นทางการนะครับว่านะครับอ่ะเอาเป็นว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปนะครับ เพื่ออรรถรสนะครับ ในการรับชมรับฟังท่านใดเข้ามาพิมพ์ชื่อบุคคลที่3ก็ผมไม่ขอรับผิดชอบนะครับ เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุตินะครับ เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่อาชญานิยายทุกท่านครับ FC ครับ FC ครับ โหลนออกมาประกาศแล้วนะครับ ว่าที่ขอนแก่นโหลนไม่ไปครับ ที่ลำปางโล้นก็ไม่ไปครับนะครับ แล้วก็ออกมาฟาดงวงฟาดงาเจ๊หวีของเราครับนะออกมาฟาดงวงฟาดงาเจ๊หวีของเรานะครับยังหลุดแบบขาดสตินะครับเอาถ้าโล้นไม่ไปเป็นไงครับ ก็คนที่ไปฟ้องก็สามารถที่จะเดินทางมา เพื่อให้ขอออกหมายจับได้ครับข่าวดีไหมครับอ้าวโล้นประกาศเลยครับ ว่าขอนแก่นไม่ไป ใครที่ฟ้องอยู่ขอนแก่นทั้งครอบครัวได้ยินกันยังครับ พวกคุณได้ยินกันยังครับ ว่าเขาบอกแล้วเขาไม่ไป พวกคุณจะทำไงต่อครับ พวกคุณทำไงต่อครับ อันนี้ก็แล้วแต่พวกคุณครับ พวกคุณจะทำไงต่อ แล้วแต่พวกคุณเลยครับ คุณก็ไปแค่ไปออก เราไม่ต้องไปสอนเขาเราเขารู้ แต่เราก็พูดนะที่ขอนแก่นเขารู้อยู่แล้ว ก็ไปขอให้ทางเจ้าที่ออกหมายจับครับ หมาย3ก็ไม่มา ก็ให้ออกหมายจับครับ ประกาศให้ดีๆนะแล้วมันประกาศแล้วครับว่ามันไม่ไปขอนแก่นไม่ไปลำปางนะครับ มันประกาศแล้วนะครับ ออกมาประกาศแบบหัวเสียเลยนะครับแล้วออกมาเล่นเจ๊หวีอย่างหนักคือเหมือนคนหลุดขาดสตินะครับ ไปแล้วครับสมองไปแล้วครับ เครียดครับ ตัวเองก็โดนคดีเยอะนะครับ แล้วก็คดีลูกฟาร์มก็โดนคดีเยอะแยะนะครับ ออกมาพูดโง่ๆครับ ไปแล้วครับ ทุกท่านสมองไปแล้วครับ ออกมาให้ความรู้แบบโง่ๆครับทุกคนครับ ในนิทานเรื่องนี้ย้ำนะครับ เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่นิทาน ออกมาให้ความรู้แบบโง่ๆครับ ออกมาให้ความรู้แบบไม่ใช่คนที่มีความรู้อะไรเลยนะครับเฮ้ยมึงเป็นทนายมึงไม่รู้เหรอว่าการที่มึงไม่ไปรับทราบข้อกล่าวหาแล้วต้องโดนข้อหาอะไรบ้าง นี่มึงไม่รู้จริงๆเหรอเมื่อวานเจ๊หวีออกมานั่งพูด เจ๊หวีออกมานั่งพูด ไอ้โล้นรับไม่ได้ครับไอ้สัตว์โล้นรับไม่ได้ครับ รับไม่ได้ครับสิ่งที่เจ๊หวีพูดโล้นได้ข่าวว่าโล้นไปขอดูสำนวนในการฟ้องไม่ได้ ไอ้ที่มึงเก๋ากัดมึงเก๋าเลยอ่ะมึงออกลูกเก๋าอ่ะคือตอนนี้มึงออกลูกเก๋ามากเลยมึงจะไปขอดูนะครับสำนวนในการฟ้องในชั้นพนักงานสอบสวนไอ้ที่มึงนี่เก๋ามากเลย เพื่อที่มันจะแก้ลำไง เพื่อที่มันจะให้หลุดตั้งแต่ชั้นพนักงานสอบสวนไงถูกต้องไหมครับถูกต้องไหมครับ ประกาศเลยนะครับ ว่าไม่ไปครับ กลัวครับ ประกาศเลยครับว่าไม่ไปครับกลัวครับกลัวจนขี้หดตดหายนะครับ หมายจับต้องมาครับ แบบนี้ครับผมเชื่อว่าขอนแก่นเขาไม่ยอมหรอกครับผมเชื่อว่าลำปางก็ไม่ยอมครับนะหมายจับต้องมานะหมายจับต้องมาแล้วนะครับนะประกาศแล้วนะครับว่าไม่ไปข่าวดีนะกูจะรอดูนำหน้ามันว่ามันจะไม่ไปจริงไหมเดี๋ยวก็แอบไปครับเผลอๆแอบไปแล้วนะครับ เผลอๆแอบไปแล้วนะครับ นะ เผลอๆแอบไปแล้วแล้วบอกออกมาพูดมันไม่ไปครับ เพื่อที่จะหักหน้าเจ๊หวี เพื่อที่หักหน้าใครหลายคนที่ได้เรื่องนี้ นะครับ ประกาศแล้วไม่ไปนะครับก็ขอให้มึงโชคดีแล้วกันมึงเป็นทนายมึงยังไม่รู้เลยไม่โง่หรือไม่โง่ครับ กูถามหน่อย มึงเป็นทนายโง่หรือไม่โง่ครับมึงนี่โง่ได้ใจจริงๆนะครับเพราะฉะนั้น FC ครับวันนี้ครับมึงออกมาประกาศไว้ไปเรื่องของมึง หมายจับมาแล้วมึงจะมาร้องของเงิน FC แม่ไม่ได้นะ เฮ้ยผมเหนื่อยจากมันครับ วันๆนะครับไม่ได้ไปรับทราบข้อหาหาเงินจะตีหม้อสงกรานต์จะตีหม้ออย่างเดียวเลยมึงชอบหม้อเหรอ กูถามเลยว่ามึงชอบตีหม้อขนาดนั้นเลยเหรอสงกรานต์เนี่ย ฮะ ถามหน่อย มึงนี่ห่วงหม้อมากกว่าคดีฟาร์มนะมึงติดคุกอ๋อมันติดคุกไปมันก็คงไม่ได้ตีหม้อแล้วมันอยู่ข้างในแล้วพี่ครับมึงจะเป็นทนายคนต่อไปที่ต้องติดคุกเหมือนกับทนายสุดหล่อ นะหลานรักของอีบาน มึงจำคำกูไว้นะ มึงจำกูไว้นะ มึงจะเป็นทนาย คนต่อไป ที่ต้องติด แต่ต้องถูกปลด ออกจากวิชาชีพ นะฝากไว้มึงคิดพิจารณาด้วย กูจะดูน้ำหน้ามึงว่ามึงประกาศว่าไม่ไปมึงจะไม่ไปจริงไหมกูจะรอดูน้ำหน้ามึง คดีป่าไม้ก็ออกมาพูดโง่ๆว่าตัวเองไม่รู้ รู้หรือไม่รู้ ก็ออกมาพูดแบบโง่ๆ นะครับ ไม่เข้าใจ แล้วก็ไม่เข้าใจ นะครับ ไม่เข้าใจแล้วก็ไม่เข้าใจ นะครับว่า มันเกิดอะไรขึ้น นะครับ ฟังให้ดีๆนะโล้น กูขอให้มึงโชคดี นะประกาศแล้วทำไม่ได้นะประกาศแล้วไม่ไปนะอย่าไปนะถ้าไปลูกหมานะ ถ้าไปลูกหมาเลยนะในนิทานเรื่องนี้ถ้าไปนี่ลูกหมาเลยนะ ย้ำนะครับเป็นเพียงเรื่องสมมติจากดาวอังคาร ถ้าไม่ไปนี่มึงนี่ลูกหมาเลยนะ บอกตรงนี้นะ นะครับ ทุกคนก็รอติดตามดูครับ น้ำหน้าอย่างมันนะครับ พูดอะไรทำไม่ได้นะครับ นะน้ำหน้ามันแดกข้าวไข่เจียวกะเพราไข่กะเพราไข่ดาวข้างทางนี่ครับ ตกอับต้องกินข้าวกะเพราไข่ดาว คนที่กินข้าวกะเพราไข่ดาวนี่ไม่ใช่ว่าเขาตกอับนะครับ แต่คนอย่างไอ้โล้นครับต้องมาแดกข้าวกะเพราไข่ดาวข้างทางสั่งข้าวกล่องกินนะครับสิครับ หัวปวดครับ ชีวิตทนวยฟาร์มคนนี้ ไม่ได้มีส่งติงอะไรดีเลย นะครับไม่ได้มีอะไรดีเลย นะครับเพราะฉะนั้นครับโอ้โห สู้คดีฟาร์มยังไงให้ติดคุก ผมถามว่าสู้ยังไงให้ติดคุก รอดูครับในรอบประวัติศาสตร์จะทำให้ไอ้โล้นเนี่ย ติดคุกแน่นอน ผมเชื่อว่า ขอนแก่นไม่อยู่นิ่งแน่นอน และผมเชื่อว่า ลำปางไม่อยู่นิ่งแน่นอน เล่นกับผมไหมครับ เล่นกับผมไหมครับ นะ ลำปางไม่อยู่นิ่งแน่ ขอนแก่นไม่อยู่นิ่งแน่ มึงประกาศเองนะถ้าไปลูกหมานะ ฝากไว้มึงคิดพิจารณาด้วยคนอย่างมึงสมควรที่ต้องเจอแบบนี้แล้ว เวรกรรมเรามีจริง นะเวรกรรมเรามีจริง นะครับ นะมึงอย่าเอาคำว่ามึงเป็นทนายฟาร์มไปแอบอ้างกับเจ้าที่ที่อำเภอ ที่จังหวัดลำปางที่ขอนแก่น นะ ผมเป็นทนายฟาร์มครับอันนี้ชอบแอบอ้างครับ ชอบแอบอ้าง นะ ชอบเอา โอเคนะ FC ครับไม่อยากจะด่ามันนะครับไอ้พวกที่บ้าหม้ออย่างเงี้ยผมก็อยากพูดหรอก นะโอเคครับ FC ครับเป็นเพียงแค่นิทานครับขออนุญาตจบคลิปนะครับไว้เพียงเท่านี้ครับทุกท่านครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ